ห้องบรรยายสุขภาพของปรมาจารย์จินโพธิเริ่มบรรยายแล้วครับ
爸妈根本不了解我和朋友
พ่อแม่ไม่เข้าใจหัวข้อพูดคุยในโลกสังคมออนไลน์ของฉันและเพื่อนเลย
在社群网站上所聊的话题，
แต่ก็ต้องการจะเข้าร่วมด้วยถ้าให้พวกท่านเข้าร่วมด้วยฉันมักจะมีความรู้สึกเหมือนถูกจับตามอง
可是偏偏要求加入。如果加了他们，我总有一种被监视的感觉。我该让他们加入吗？
ฉันควรจะให้พวกท่านเข้าร่วมด้วยไหม
想融入孩子的这个Facebook 这个聊天，他加入进来的
อยากมีส่วนร่วมในบทสนทนาใน Facebook ของลูก เหตุผลที่แท้จริงที่พวกท่านเข้าร่วม
真实的理由呢？真实的理由首先是说
เหตุผลจริงๆอันดับแรกก็คือใส่ใจว่าลูกๆกำลังพูดคุยหัวข้ออะไรกันอยู่ดังสุภาษิตที่ว่าลูกเดินทางไปพันลี้คุณแม่เป็นห่วงคนเป็นพ่อเป็นแม่นะตั้งแต่ที่ให้กำเนิดคุณก็เป็นห่วงคุณที่สุดตลอดนั่นแหละไม่ว่าคุณจะเติบโตสักแค่ไหนตราบใดที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะเป็นห่วงคุณดังนั้นประการแรกคืออยากเข้าใจคุณ
关怀孩子在聊什么话，就是儿行千里母担忧啊，就是父母亲永远都是自从生了你之后，永远都是最关注你，无论你长到多大年龄，只要父母不死，都会担忧你。所以第一个想了解你，怕你学一些不好的行为。那么第二个的话呢，
กลัวคุณเรียนพฤติกรรมที่ไม่ดีประการที่สองนั้นท่านไม่อยากล้าสมัยปัจจุบันคือยุคอินเทอร์เน็ตถ้าพวกท่านไม่เล่นอินเทอร์เน็ตก็จะตกยุคดังนั้นการที่พ่อแม่เราเล่นอินเทอร์เน็ตเป็นมาพูดคุยด้วยกันได้
他也不想落伍。到现在这个网络新时代啊，如果他不上网，他就老化了。所以这个我们的父母能够上网，能跟着聊天，能够来叫做
มาร่วมสนุกด้วยกันได้
凑热闹，
ความจริงก็เป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่งนะ
其实是一个好事情，就让父母亲不容易老化。
ทำให้พ่อแม่ไม่ตกยุคไปง่ายๆแต่ถ้าจะเข้าร่วมหัวข้อสนทนาระหว่างพ่อแม่และลูกๆอย่างกลมกลืนได้นั้นเป็นเรื่องที่ยากมากเดิมทีคุณก็อายุห่าง 20 ปีขึ้นไปมันคือคนสองรุ่นอย่างแท้จริงงั้นผมคิดว่าสำหรับลูกชายลูกสาวคุณต้องรู้ใจแม่ของคุณก็พอควรพูดคุยก็พูดคุยถึงแม้จะมีรู้สึกกังวลบ้าง
但是所融入父母和子女之间的这个聊天话题来说，是很艰难。根本要隔了20 岁以上的话，就是真正的两代人。那我想，作为子女来说，你要懂得你妈的心就好了，该聊就聊，虽然有所顾忌，但是也会有所收敛，也不至于让自己
แต่ก็ต้องสำรวมบ้างไม่ถึงขนาดที่คุยบ้าคลั่งเกินไปดังนั้นสำรวมสักหน่อยก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรตัวเองควรที่จะ
聊得太疯狂哈，所以有点收敛倒也不是坏事。那自己应该小心一点，谨慎一点。
ระมัดระวัง
但是如果不是特别偏激的话题，
รอบคอบหน่อยแต่ถ้าไม่ใช่หัวข้อที่เกินขอบเขตผมแนะนำให้พวกคุณเปิดอกคุยกันดีกว่า
我建议你们还是敞开心扉的去聊，
ปลดปล่อยอารมณ์ของคุณ
放开你的这个情感，去表达的一个
แสดงความรู้สึก
这个青少年
ที่ร่าเริงแบบที่เป็นปกติของวัยรุ่นออกมา
的正常的那种快乐感吧。不融进来，他真的担心你。
ถ้าไม่มีส่วนร่วมด้วย พวกท่านก็ต้องเป็นห่วงคุณดังนั้นเด็กน้อยทั้งหลายคุณจะพูดคุยกันกับเพื่อนๆ
所以希望孩子们呢，你和你的小同学聊天没有问题，
ไม่มีปัญหาหรอกนะแต่พูดคุยเรื่องอะไรก็หวังว่าตัวเธอเองจะคิดก่อนให้ดีค่อยคุยกัน
但是聊什么内容，希望你自己也要好好考虑之后再聊。
ดังนั้นให้พ่อแม่เข้าร่วมด้วย
所以家长加入好还是不好啊？
ดีหรือไม่ดีสำหรับการเติบโตของลูกพ่อแม่มีส่วนร่วมเป็นเรื่องดี
对孩子成长，家长加入是好
ฝึกกายบ่มใจใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดีไม่หยุดที่จะเรียนรู้
修身养性，健康生活，还要不断学习。